สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง The Kom นะออกกำลังกายได้ทุกที่นะครับ วันนี้ The Kom จะพาเพื่อนๆมา jog มาวิ่ง jog ที่สวนนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปวิ่ง jog กับคม The Kom นะครับ เดี๋ยวตามกันไปครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ อันนี้ The Kom พามาเดินนะครับ jog สบายๆนะครับ Low Impact นะครับ ที่สวน The Kom ตั้งใจจะ jog หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตาม The Kom ไปนะครับ เดินแบบสบายๆครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ที่สวน ก็จะมี เพื่อนๆนะครับ มาออกกำลังกายนะครับ บางคนก็มาวิ่ง บางคนก็มาเดินนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ The Kom พามาเดินนะครับหนึ่งชั่วโมง เพราะว่า The Kom จะเดิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพื่อจะ ลดเปอร์เซ็นต์ไขมัน ในร่างกายนะครับ ของ The Kom นะครับ ให้ ให้ลดลงไปอีกนะครับ ใครว่างๆนะครับ ก็ อยากจะแนะนำหรือเชิญชวนให้มาออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็นหรือช่วงเช้านะครับ ถ้ามี โอกาสนะครับ ก็มา เดินหรือมาวิ่งนะครับ การเดินก็ เป็นการ ออกกำลังกายแบบ low impact นะครับ มันก็ไม่ได้ มีแรงต้านมากเท่าไหร่นะครับ แถมได้ประโยชน์เยอะด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ The Kom อยากจะแนะนำก็คือ เพื่อนๆที่บอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือ เรามีวิธีการคิดง่ายๆครับ ก็เอา สองร้อยยี่สิบ นะครับ ลบอายุนะครับของเรา แล้วก็ เอาไปหา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าที่ได้มาไปหา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ในส่วนของ อัตราการเต้นนะครับ ของชีพจร นะครับ ขณะที่เราออกกำลังกาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะครับ เป็น เป็นค่าที่เราจะมาวัดได้ว่า เราออกกำลังกาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย จะช่วยในเรื่องของการเบิร์นไขมัน นะครับ เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายได้ดีกว่า ฉะนั้นฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลอง ง่ายๆมากไปลองคำนวณแล้วก็มาหา นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของตัวของเพื่อนๆเองว่าเหมาะกับชีพจรที่เต้นประมาณเท่าไหร่ในการออกกำลังกายเพื่อจะลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะครับ
สุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับที่รับชม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ